สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาเจาะลึกเครื่องมือตัวใหม่กันนะครับ ที่จะช่วยการบริหารจัดการเวลาในโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบล หรือรพสตของจังหวัดร้อยเอ็ดเนี่ยง่ายขึ้น แล้วก็มีประสิทธิภาพมากขึ้นเยอะเลยครับ โดยเฉพาะสำหรับท่านผู้อำนวยการรพสตเลยนะครับ บอกได้เลยว่าคู่มือนี้ทำมาเพื่อท่านโดยเฉพาะเลย เราจะเน้นไปที่ฟังก์ชันหลักๆ ที่ท่านต้องใช้ เพื่อให้การดูแลเรื่องการลงเวลาทำงานของทีมงานทั้งหมดเนี่ยเป็นไปได้อย่างราบรื่นที่สุดครับ เอาละครับ ถ้าพร้อมกันแล้วเรามาดูกันเลยดีกว่าว่า ระบบใหม่ตัวนี้เนี่ยจะเข้ามาช่วยลดขั้นตอนที่มันอาจจะเคยยุ่งยาก แล้วก็เพิ่มความโปร่งใสในการบริหารงานประจำวันได้ยังไงบ้าง ครับทั้งหมดที่เราจะคุยกันก็จะครอบคลุม หก หัวข้อหลักๆ นี่เลยนะครับ ก็คือเราจะค่อยๆ ไล่ไปทีละสเต็ปเลย ตั้งแต่การเริ่มใช้งานครั้งแรก การลงทะเบียน การตั้งค่าต่างๆ ไปจนถึงการจัดการทีมในแต่ละวัน แล้วก็ปิดท้ายด้วยการดูรายงานสรุปผลครับผม เอาละครับ มาเริ่มกันที่หัวข้อแรกเลย การเริ่มต้นใช้งานระบบ สิ่งที่สำคัญที่สุดอย่างแรกเลยก็คือ ต้องเข้าใจก่อนว่า ใครทำอะไรในระบบนี้ได้บ้าง เพราะว่าการแบ่งบทบาทที่ชัดเจนนี่แหละครับ คือจุดเริ่มต้นเลยที่จะทำให้เราใช้งานมันได้อย่างเต็มประสิทธิภาพ ดูตรงนี้จะเห็นภาพชัดเลยครับ ระบบเขาแบ่งหน้าที่กันชัดเจนมากๆ คือ บุคลากรทั่วไปเนี่ยก็จะดูแลแค่ส่วนของตัวเอง ลงเวลาเข้าออก ดูสถิติตัวเองอะไรแบบนี้ แต่สำหรับท่านผอจะมีสิทธิพิเศษเพิ่มขึ้นมาครับ ก็คือสามารถเข้าไปตั้งค่าหลักของระบบได้เลย จัดการเรื่องคนในทีม แล้วก็อนุมัติคำขอต่างๆ ได้ ซึ่งทั้งหมดนี้แหละครับ คือหัวใจของการบริหารจัดการเลย พอเข้าใจบทบาทหน้าที่กันแล้ว ทีนี้ก็มาถึงขั้นตอนการลงทะเบียนกันบ้างครับ ซึ่งขั้นตอนนี้เนี่ยบอกเลยว่าทุกคนทำแค่ครั้งแรกครั้งเดียวเท่านั้น พอเข้าสู่ระบบได้แล้วก็เรียบร้อยเลยครับ กระบวนการลงทะเบียนก็ง่ายๆเลยครับ มีทั้งหมด หก ขั้นตอนด้วยกัน เริ่มจากเข้าไปที่เว็บไซต์ของระบบก่อนเลย จากนั้นก็เลือกอำเภอ เลือกรพสตของเรากรอกข้อมูลส่วนตัว ตั้งรหัสผ่าน แล้วก็กดยอมรับนโยบายคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลครับ และจุดที่สำคัญที่สุดคือขั้นตอนสุดท้ายเลยครับ คือการกดส่งเพื่อรออนุมัติ ซึ่งตรงนี้แหละครับที่บทบาทของท่านผอจะเข้ามามีส่วนร่วมในขั้นตอนถัดไป ทีนี้มี สอง จุดสำคัญมาก ๆ ตอนลงทะเบียนที่ต้องจำไว้นะครับ อย่างแรกเลยก็คือ เลขบัตรประชาชน สิบสาม หลักของเราเนี่ยจะกลายเป็น username สำหรับเข้าระบบนะครับ แล้วก็อย่างที่ สอง ที่สำคัญไม่แพ้กันเลยก็คือ การเลือกประเภทผู้ใช้งาน ให้เลือกเป็นผอรพสตนะครับ เพราะตัวเลือกนี้แหละที่จะให้สิทธิ์สูงสุดในการจัดการระบบกับท่านครับ เอาละครับ พอเข้าระบบมาได้ครั้งแรกปุ๊บ มีสิ่งหนึ่งที่ต้องทำเป็นอันดับแรก และย้ำว่าสำคัญที่สุดเลยนะครับ นั่นก็คือการเข้าไปตั้งค่าพิกัด หรือว่าปักหมุดที่ตั้งของรพสตของเราครับ มันเหมือนกับการเปิดสวิตช์ใหญ่เลย ถ้าไม่ทำตรงนี้ ระบบมันจะยังใช้ไม่ได้ครับ ย้ำกันชัดๆอีกทีนะครับว่าขั้นตอนนี้สำคัญมากจริง ๆ เพราะอะไร ก็เพราะว่าถ้าท่านผอยังไม่ได้ตั้งค่าพิกัดตรงนี้เนี่ย บุคลากรทั้งทีมของท่านจะไม่มีใครสามารถกดลงเวลาทำงานได้เลยครับ พูดง่ายๆคือระบบมันยังไม่เปิดให้ใช้งานนั่นเองครับ ส่วนวิธีการตั้งค่าก็ไม่ยากเลยครับ มีให้เลือก สอง วิธีง่าย ๆ วิธีแรกก็คือถ้าเรามีข้อมูลค่าละติจูดลองจิจูดที่เป๊ะๆอยู่แล้ว ก็พิมพ์เข้าไปเองได้เลย แต่ถ้าอยากให้ง่ายกว่านั้น ก็มีวิธีที่ สอง ครับ แค่กดปุ่มใช้ตำแหน่งปัจจุบัน ตอนที่เราอยู่ที่รพสตเลยนะ ระบบมันก็จะดึงค่าจาก จี พี เอส มาใส่ให้เราอัตโนมัติเลย สะดวกมากๆครับ เอาละครับพอเราตั้งค่าบ้านของระบบ หรือก็คือพิกัดที่ตั้งเรียบร้อยแล้ว ต่อไปก็ถึงคิวของการจัดการสมาชิกในบ้านกันบ้างครับ ซึ่งก็คือการเข้าไปดูแลบัญชีผู้ใช้งานของบุคลากรในทีมเรานั่นเอง ในเมนูนี้เนี่ยท่านผอจะมีอำนาจจัดการหลักๆอยู่ สี่ เรื่องครับ คือ หนึ่ง อนุมัติคนที่ลงทะเบียนเข้ามาใหม่ให้เริ่มใช้งานระบบได้ สอง ช่วยรีเซ็ตรหัสผ่านให้ทีมงานในกรณีที่เขาลืม สาม ก็คือลบบัญชีของคนที่ย้ายออกไปแล้ว และสุดท้ายก็คือดูรายชื่อทั้งหมดได้ครับ ซึ่งทั้งหมดนี้ก็คือเครื่องมือที่ทำให้ท่านควบคุมการเข้าถึงระบบได้อย่างสมบูรณ์แบบเลย โอเคครับ ตอนนี้ระบบก็พร้อมแล้ว ทีมงานทุกคนก็มีบัญชีเรียบร้อยแล้ว ทีนี้ก็มาถึงส่วนของการใช้งานจริง ๆ ในแต่ละวันกันบ้างครับ เราจะมาดูกันว่าการลงเวลาเข้าออก แล้วก็การอนุมัติคำขอต่างๆ เนี่ย มันทำงานยังไง มีตัวเลขหนึ่งที่สำคัญมาก ๆ เลยนะครับ ก็คือ สองร้อย เมตร นี่คือรัศมีที่ระบบกำหนดไว้ครับ พูดง่ายๆก็คือบุคลากรทุกคนจะต้องอยู่ในระยะไม่เกิน สองร้อย เมตร จากจุดที่เราปักหมุดไว้ ถึงจะสามารถลงเวลาเข้างานได้ครับ อันนี้ก็เพื่อป้องกันการลงเวลานอกสถานที่นั่นเอง ทีนี้มาดูเรื่องกรอบเวลากันบ้างครับ ซึ่งระบบเนี่ยเขากำหนดไว้ชัดเจนเลย อย่างการลงเวลาเข้างานจะเปิดให้ลงได้ตั้งแต่ตีห้าถึงเที่ยงเลยนะครับ แต่หัวใจสำคัญอยู่ตรงนี้ครับ คือต้องลงก่อนแปดโมงครึ่งเท่านั้น ถึงจะนับว่าเป็นสถานะทันเวลา ส่วนการแจ้งเหตุจำเป็นก็จะทำได้ถึงบ่ายสองและการลงชื่อออกก็จะเริ่มตั้งแต่สี่โมงครึ่งเย็นเป็นต้นไปครับ แล้วในกรณีที่ทีมงานของเราเนี่ยจำเป็นต้องไปปฏิบัติงานข้างนอก แล้วเขาแจ้งเหตุจำเป็นเข้ามาในระบบ หน้าที่ของท่านผอก็คือ เข้ามาตรวจสอบแล้วก็ตัดสินใจครับว่า จะอนุมัติหรือไม่อนุมัติ ซึ่งการตัดสินใจของท่านเนี่ยจะส่งผลต่อสถานะของคนนั้นทันทีเลยนะครับ ถ้าเรากดอนุมัติ สถานะเขาก็จะเป็นทันเวลา แต่ถ้าเราไม่อนุมัติ สถานะเขาจะเปลี่ยนเป็นมาสายทันทีครับ มาถึงส่วนสุดท้ายกันแล้วครับ หลังจากที่เราตั้งค่าและใช้งานระบบกันมาทั้งหมดแล้ว ทีนี้ก็มาถึงส่วนที่สำคัญมากๆสำหรับการบริหารจัดการเลย นั่นก็คือการดูสถิติ และรายงานผลต่างๆ เพื่อเอาข้อมูลพวกนี้แหละครับ ไปใช้ในการวางแผนและพัฒนางานของเราต่อไป
นี่คือหน้าแดชบอร์ดหลักเลยครับ ที่จะโชว์ภาพรวมการลงเวลาของทีมงานทั้งหมดแบบ real time เลยทำให้ท่านผอเห็นได้ทันทีเลยว่า เออ วันนี้มีคนมาทำงานทันเวลากี่คน มาสายกี่คน มีใครแจ้งเหตุจำเป็นหรือลาบ้าง ข้อมูลทั้งหมดจะสรุปให้ดูง่ายๆในหน้านี้เลยครับ ซึ่งมันสำคัญมากๆในการบริหารทีมในแต่ละวัน
แต่ไม่ใช่แค่ดูบนหน้าจอได้อย่างเดียวนะครับ อีกหนึ่งฟีเจอร์ที่ทรงพลังมาก ๆ เลยก็คือ เราสามารถส่งออกข้อมูลทั้งหมดนี้ออกมาเป็นไฟล์ได้ด้วยครับ เป็นไฟล์ ซี เอส วี ที่เอาไปเปิดในโปรแกรมอย่าง Excel ได้สบาย ๆ เลย ทีนี้เราก็จะเอาข้อมูลไปทำบันทึก หรือจะไปวิเคราะห์ต่อในเชิงลึก ก็ทำได้ง่าย ๆ แค่คลิกเดียวเลยครับ
เห็นไหมครับว่าทั้งหมดที่เล่ามาเนี่ยนี่มันไม่ใช่แค่ระบบลงเวลาทำงานธรรมดาธรรมดา แต่มันคือเครื่องมือที่ช่วยเปลี่ยนข้อมูลการมาทำงานในแต่ละวัน ให้กลายเป็นข้อมูลเชิงลึกสำหรับการบริหารจัดการได้เลย ทีนี้คำถามสำคัญที่น่าคิดต่อก็คือ เราจะนำข้อมูลพวกนี้ไปต่อยอดเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพ และพัฒนารพสตของเราให้ดียิ่งขึ้นไปอีกได้อย่างไร